ไปดีเด้อไปดียันเดิแล้มื่อนี้กะเก่าก็เดิมจ้าตั้จากพีอ้ายอายเฮาเมื่อเดี๋ยวเนาะกัดสินมิดซอยมอยบ้าดอะไรเงื <c oughs> ่อเบิดแล้วูสายยายเอาอย่างแต่ลุงร่อนพี่เนาะลุงร่อนพันละเมื่อจ้ะลุงร่อนเพิ่นยังขาเอียงยังมีเวีย มิสเตอร์ไพร์ลุงรอนพี่น้องเอ้ยลุงรอนจะมีข่าวดีจ้าในเร็วๆนี้ลุงรอนจะมีข่าวดีมันอย่างไรสิดันไหวหนึ่งข่าวเ,เลยค่ะเด็ดกินแลงพี่น้องเพื่ินซีอันนั้นวายได้วายอันวายอัอนอไอขนเอามานใส่บ้านรขวดแกงวายใส่ผักหวานเต้ อาหน้าก่อนลูก네 <oh> ุ่้กขอไทนายจับจีนก็จะชีนนอนรับเด้ออาหน้าก่อนนอน้าน้าก่อนไอนน่านาม่ซ้ได้ ระวางลอข่าวซุกเนาะฮากาซิมาล่างพักพี่น,อน้องแล้วก็ต้มไว้ไว้อันนี้มีหมักบวแล้วก็ผักหวานเนี่ยผักหวานจะเป็นผักหวานพ่อใหญ่ทอนสดๆจากต้นจ้าผักหวานปลูกเองสมกับบัวปลูกเองหอมกินแซ่บเลยพี่นออ้องออมไว้แกงไว้จ้า สิมาเตรียมพักเมื่อเนี้ยสิออมใส่ปลาเด้อจ้ะเพราะว่าห้าโบมีเนื้อหมูพี่เนาะบ่มีหมูเนานะกระดูกกระหมูกระบ่มีเนื้อหมูกระโบมีเฮาก็สิมาลองแกงใส่นนัลองออมใส่ปลาเบิ่งจ้ะใส่ปลาแซ่บผักหวานงามผักหวานพ่อใหญ่ทอน กุนีกะผักหวานแกงผักหวานใส่อันเอียงใส่เห็ดมืัอนี้เัาก็ัตริมาแกงผักหวานใส่หวายไหมผักติ๋วพี่น้องไอ้ผักติ๋วก็สดๆจากต้นจากป่าใส่เบิดนีหอีไเลยจะ้ะติว๋วผักติว <c oughs> ๋วมันจะมีนางสู๋ผักนางสู๋จะมีปลาหนึ่งตัวน้อยๆใส่ก๋มนันนัวจะ้ะ าศเมื่อนี้อากาศเปลี่ยนนี่เลยพี่น้องอากาศแต่ละมือก็คือเป็นแตงสีเนาะลมจ้ะเมื่อนี้อากาศเป็นแบบนี้พักน้ำตูกน้ำงามเตรียมทุกอย่างพร้อมรอขขาวสุกแล้วก็สิมาอ้อมเลยอ้อมเลยก็ชิมาครัวปา ปลาตัวใหญ่มากปลาส่อมาจากตลาดว่านนี่ปลาอยางปลาเมนำขอหอมนะจ๊ะอัดเป็นช้อนน้อยๆ ยังเยอะๆเลยโอ้ยนั่็เป็นจังสี่ตบไว้ใเปลือยเดี๋ยวพ่อจะอคือมาไวแพ้ มาไใบแทนน้อม่ามีหมูหลิอ้าวหมูไปใช้เบิร์ดคือผมไปหาเหลอ่อผูกแคบของเหล่าส้มวิวผูก้แถวจะผังไรเดี๋ยวลงใกล้เด้อเลยด้อเหล่าอยู่แถวพาวัดเด้อลูกเด้อ ชื่อว่าปลายงลายงเป็นยางยืดยืดเร็ว,รวพี่น้องพร้อมแกงจ้าไปซวยเขา่ากอนเข่ากอนจ้า นี่ทุกอย่างก็พร้อมแล้วพี่น้องเข่ากระสุกแล้วนี่ใส่น้ำยานางแล้วก็เอียงข้าวเบือ่อจ้าตามบัก,กพิกชัยแล้วก็ใสิมาใส่ผักติ้วนี่เ้ามาเกงใส่อันตเตาแก๊สอยู่ทางในเพราะว่าเตาถ่านเราไฟบิดตามด้วยปลาใส่ลงไป อากาซิมาปรุงรสด,ด้วยปลาแดกพี่น้องนี่ไงจะกินบัะติอยู่ม,มาถ่ายให้เน๊ะรับเบ๊บ,บนึงลูกแปบ๊บนึงยเแบบนืน้กินเองเนี้ยแล้วแซบชิ้นนั่ใส่ปลาแดกตวงลงไปโอ้ยมันจะเป็นโตจงังซีไฟแหง้งเนี่ย ใส่ผักหวานกับมักบวบลงไปหอมอึป๋อหมักบวบตอนนี้พี่พีดึกเฉะ ข้ามองบอกสุกจักน้อยใส่พออิจู่ลงไปก็ถือเป็นอันสำเร็จเป็นซีมความเค็มความนัวก็เดอ้อแซ่บยังบนวัวป็นไรใส่ปลาเด็กลงไปอีกจังใส่พักนางตู่ลงไปผักนางตู่กระปุดเดีดใส่บุตยอดไปเลยแซ่บปพระเจ้าพี่น้องจ้าอาหารแรงมื่อนี้ หอมวายใส่ปลายางมาเด้อพะยกพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกันจ้าเส,ส่บ์